เพราะถ้าปั่นไม่ทันใช่ไหมครับ
เออบางทีก็มีตีห้าขวดสิบขวดมี
น้ำน้ำอ้อยสดๆ
เออ แล้วก็ตีห้าขวดสิบขวด
พ่อทำอะไร
เห็น น้ำอ้อยสดไม่หายากนะน้ำอ้อยที่เขาปั่นสดๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรออยากกินน่ะ
อยากกินใช่ไหมเอาสักกี่อันดี
อยากกินน้ำอ้อยอ่ะพ่อเออมันเย็นชื่นใจเนาะ
เหรอ อืมโอเคเดี๋ยวไปซื้อให้
โอเคโอเค
<laughs>
เดี๋ยวแม่รอนั่งรออยู่ในรถ
เนี่ยบรรยากาศ หายากเนาะปกติ ปกติ
ปกติน้ำอ้อยไม่ค่อยเห็นนะไอ้สดๆถ้าคั้นจากไอ้เนี่ย
เออไม่ค่อยเห็น โอเคเดี๋ยวไปซื้อแป๊บนึง
เอา
น้ำอ้อยขายไงครับลุง
แก้วยี่สิบ
แก้วยี่สิบ
ขวดก็มี
อ๋อ ปั่นปั่นสดๆเลยบอกเอาสองแก้วครับ
ปั่นปั่นไว้แล้วนะปั่นใส่ขวดไว้แล้วนะ
อ๋อ นึกนึกว่าปั่นเลยปั่นใส่ขวดไว้แล้วเหรอ
เออ ก็ปั่นมันต้องปั่นใส่ไว้ทีเดียวเลยบางที
อ๋อครับครับ
เอา
งั้นเอาเอาสองแก้วครับ
ถ้ามัน มาปั่นทีละแก้ว
ได้เลยครับน้ำอ้อย อ้าวเปิด อือหือ
ของแก้วเหรอ
ถือดีๆนะสองแก้ว
โอ้น่ากินมากอ่ะ
ดู
อ
ให้เห็นแต่ปากื เป็นไงหวานไหม
ม สดชื่นมากหอมมากเลยอ่ะ อืม อร่อยมากเลยป๊าป๊า
มาครับเพื่อนๆนะนะนี่น้ำอ้อย ปั่นสดๆ อ่าชื่นใจ ไม่หวานครับเพราะว่ามันเป็นน้ำอ้อยสดๆปั่น
อ่ะ เอออร่อยจริงหอมของแท้เลยอ่ะ
อืม ลุงลุงปั่นไว้ อ่าชื่นใจจังอืมโอเค ใจงั้นคนนี้อยากกินสละครับ คนนี้
<laughs> อืมอืม
<laughs> เดี๋ยวไปซื้อให้นะ เดี๋ยวไปซื้อสละให้ สละที่เขาแกะ ร้านประจำ นู่นครับอยู่นู่นเลยรถเขาเปิดหรือเปล่านะ อ้าวสรุปคือปิด เขายังไม่เปิดครับเขาปิดเขาปิด เมื่อกี้ร้านสละยังไม่เปิดครับปิด แม่เขาปิดอะ
อ้าว
<laughs>
ไม่ได้สลัดเหรอ
ไม่ได้สละเขาปิด
อยากกินจัง
เขาปิดอะ เขาปิดกินข้าวไปก่อนแล้วกัน แสบบอ
ชอบ
เดี๋ยวซื้อโครงไก่ไปให้สมุนกันครับ นู่นเลย นี่ครับเดี๋ยวเราไปให้สมุนกันครับ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวตลาดด้วยกันครับ นี่
ซื้อปลาดุกมาให้แม่ด้วยนะ
โอเค
ปลาดุกแบบแห้งๆอร่อยตลาดนี้
โอเคเอาแห้งแค่ไหน
ปลาดุกนี้ย่างปลาดุกอร่อยเอ้ยตลาดนี้ย่างปลาดุกอร่อย
เออ เออตลาดที่ยับด้วย <laughs> จะมีหรือเปล่านะ ใช่ไงครับ
ไหนดีจ้ะพี่ฝักละสิบห้าจ้ะเป็นมัดยี่ห้าค่ะ
อ๋ออันนี้มันต่างกันตรงไหนนะ
เป็นข้าวเหนียวจ้ะพี่ อันนี้จะกินนิ่มอันนี้กินเหนียว
อ๋อ
เป็นข้าวเหนียวแต่คนละพัน
ครับ
แบบไหนดี
กี่บาทนะ
อันนี้สิบห้าบาท ฝักละสิบห้าถ้าเป็นมัดมัดยี่ห้า
ฝักละสิบห้า อ๋อ
อันนี้รวม อันนี้ สามสี
เอาสี่ฝักครับ
เอาแบบไหนดี สีขาว ก็ใจร้ายเลยสั่งใหม่คิดเงิน อันนี้นะคะ ถั่วด้วยไหม
ไม่ครับ อ๋ออันนี้จะเหนียวนิดนึง
อ่า จ้ะ
เอาไปลองสักอันหนึ่ง
ได้ อันนี้ สาม
อันนี้สามอันนี้หนึ่ง ถุงละยี่สิบเลยพี่ เดี๋ยวผมเอาสองถุงครับ
เอามาเอาไปอีกถุงเลยห้าสิบเอาเอาสองถุงพอ
เอาเอาแค่นี้แหละครับ <laughs> ครับ
โอเคขอบคุณครับผม
มีอะไรดีคะ
อันนี้ขายไงครับเนี่ย
ขีดละสามสิบจ้ะพี่
เอาอันนี้แหละครับชิ้นหนึ่ง
ชิ้นนะคะ
ครับ
ร้อยยี่สิบจ้ะ
อืม เอาข้าวเหนียวสองครับ
จ้า ข้าวเหนียวสอง
ข้าวเหนียวสอง
เลือกเลยนะคะข้าวหมูย่างจ้า
<laughs> พาชมบรรยากาศ เย็นเย็น ยามเย็น เดี๋ยวเอากระดูกไปให้ให้หมาด้วยกันครับสมุนสมุนมาบ่อยแล้วไปไปเข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหมแม่เดี๋ยวเองพาไปเข้าห้องน้ำก่อน
ใช่แม่จะไปเข้าห้องน้ำ
อืม โอเคเหลือไว้พ่อด้วยนะสักก้อน
วิวสวยมากเลย
วิสวยเปิดเปิดกระจกสิไม่ต้องเปิดก็ได้นี่ไงตรงนี้เลยวิวสวยเนี่ยนะ
ว้าวป๊าป๊าสุดยอดเลยเข้าไปลึกไหมป๊าป๊า
ไม่ลึกเท่าไหร่หรอกสูดอากาศบริสุทธิ์ซะหน่อยครับโอ้คิดถึงบ้านเลยครับเห็นบรรยากาศแบบนี้เพิ่งกลับมาจากปีใหม่พอดีเลยเห็นไหมนะโอ้คิดถึงบ้านเลย <laughs> ขนาดเพิ่งกลับมาเมื่อกี้เองเนี่ย <coughs> ไปทางไหนดีแม่ขวาซ้าย
ขวา
ขวาเลยขวาใช่ไหมโอเคขวาก็ขวาครับเชื่อเมียครับอืมบรรยากาศเหมาะแก่การมาหากางเต็นท์นอนเนาะน่าจะมีที่กางมีแต่สวนครับนี่สวนผลไม้สวนมะม่วงสวนมะขามครับถึงแล้วถึงแล้วครับเดี๋ยวพาภรรยาไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดี๋ยวเราไปให้ให้กระดูกสมุนด้วยกันสมุนสมุนโอเคแม่ในห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เหรอ
อืมตรงนี้เอาไปซื้อขนมปังให้ปลาแป๊บหนึ่งครับนู่นป้านั่งอยู่เอาเอาขนมปังร้อยหนึ่งครับ อันนี้ตัวกี่บาทครับ
อะไรคะ
ปลาไหล
ปลาไหลคู่คู่นั้นแปดสิบบาท
อ๋อครับ
จ้ะ ตัวใหญ่ถ้าตัวเล็กก็คู่ละห้าสิบ ขอบคุณค่ะ
ครับผม นู่นเนี่ยสมุนเราอยู่นู่นนอนกันเต็มเลยโอเคครับเจอเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วนี่ครับน้องนอนรออยู่เต็มเลย นี่มีที่จอดรถด้วย
<laughs> เจอสมุนแล้ว <laughs>
ไอ้ แป๊บนึงแป๊บนึงเรามาถ่ายไอ้ที่กระดิ่ง มาถ่ายญี่ปุ่นก็ได้ ต้องเดินมา เฮ้ยตากล้อง ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวเรามาให้กระดูก นี่มีซื้อมาสองอันครับ เดี๋ยวอาให้อันหนึ่งก่อน หามานี่หามานี่มานี่มานี่ มานี่หา หามานี่เลย มานี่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  มานี่ อร่อยไหม อ้าวกินทีมงาน ไก่ทอดครับ โอ้โห ไม่ต้องแย่งกันนะซื้อมาเยอะอยู่ ซื้อมาเยอะอยู่ ไอตัวนั้นน่าจะกลัวเขาไม่กล้ามาใกล้เลย นู่นแม่ถ่ายไปนี่ นี่นี่นี่ กินให้อิ่มนะ อย่ากัดกันนะถ้ากัดกันเมื่อไหร่พี่ไม่ให้เลยนะ กินกินเออ ดีดีดีมาก กินไปกินเยอะๆซื้อมาเยอะอยู่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอา โอ เคครับมา นี่ครับให้ดูบรรยากาศสวยๆ นี่ไม่พูดแล้วนะนี่ครับ มามาบ่อยครับแถวนี้ บรรยากาศดีตอนเย็น
พ่อทำอะไร
เดี๋ยวไปให้ขนมปังปลาก่อนครับมีมีปลาอยู่ อยู่ตรงนี้เลย ตรงนู้นคนให้เยอะแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมา ไม่ต้องเดินมาลองยืนเฉยๆยืนเฉยๆเออยืนเฉยๆไทย พอแล้วค่อยๆเดินมานิ่งๆนะยืนนะ เอาปลาไม่มาหรอ มาแม่มานี่มาใกล้ๆหน่อย ปลาเริ่มมาแล้วครับ นู่นไงฮุบแล้วฮุบแล้ว มาแล้วครับปลาเริ่มมาแล้ว ระวัง ระวังด้วยแม่ อืม นี่ครับปลาเริ่มมาแล้วนู่นนี่ มาเร็วมาเร็ว ของดีนะเนี่ยขนมปังเลยเนี่ย นู่นฝั่งนู้นก็เยอะครับเห็นไหมเนาะเออ นี่มาแล้ว โอเคเดี๋ยวให้ต่อเรื่อยๆครับ เห็นต้นไหวๆครับ เห็นต้นไม้ไหวๆ เดี๋ยวซูมให้ดูว่ามันเป็นอะไร ไหนล่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆ
แล้วทำไมไม่กัดกันไว้แกเนี่ย
ไหนอันไหนลิงครับลิงน้อยนั่นไง ดุกดิกดุกดิกอยู่ นั่นครับลิงน้อย นั่นครับลิงน้อย แซ่บบอ บรรยากาศดีมากแซ่บบอ
อะไรพ่อ
นี่ไงคอหมูย่าง ยั่วๆเลยอืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับบ้านๆเลยเทเลยนะ
อืม
เทไหม อือหือคอหมูย่างครับ
ไม่มีน้ำจิ้มมันเหรอป๊าป๊า
นี่ไงน้ำจิ้ม <laughs> ไม่ต้องยากครับกินเลย เอาราดเลยไหมหรือ ไม่เอาเนาะ
อืม
น้ำจิ้ม แซ่บๆซื้อเมื่อกี้ตลาดอยู่ครับ อืม ข้าวเหนียวร้อนๆ อืม นี่ครับ กินไปแล้วนี่
สมุนสมุนกินไก่ย่างไปแล้วไก่ทอดไปแล้ว
กินไปแล้ว อันนี้ขอขอพี่กินบ้าง <laughs> เคี้ยวได้ฟัง
เหรอ
ไปอุดฟันมาเมื่อกี้เนี่ย <laughs> หิวนะสิ อืม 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 นะครับ โอเค ไม่ bye bye ครับ ลาไปพร้อมกับความแซ่บอีกแล้วยีแซ่บ <laughs> ความแซ่บของ คอหมูย่าง
ยังไงสมุน เมื่อกี้เอาไก่ทอดมาให้สองถุงเลยนะสมุนนะ
<laughs> ใครหลอกกัน ยกมือขึ้นอ้าว <laughs> คนนี้คนนี้หลอกกว่าเหรอ
ตัวนี้ล่ะรอไหม
หลอกหมดเลย
ไอเนี้ยรอ
<laughs> โอเคครับ ลาไปพร้อมกับบรรยากาศ บ้านๆป่าๆเขาๆครับ ลมเย็นๆสูดอากาศให้เต็มปอดเลยวันนี้ วันนี้ ฝากช่องดีกว่า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอะไรอะไรก็กินให้ทิศตั้มเลยนะครับผมบ๊ายบาย มากับ พร้อมกับบรรยากาศชิวๆครับนี่ครับบ๊ายบาย